เธอบ่เลี้ยง
มีเงินในกระเป๋า มีเงินในบัญชี ห้า บาท สิบ บาท ร้อย บาท ยังดีกว่าเป็นหนี้นะพี่น้อง เพราะว่าเป็นหนี้แล้วเนี่ยต่อให้ มันจะดูสวยหรูในภาพลักษณ์ในภาพพจน์ในทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สุดท้ายเราก็ต้องหาเงินมาใช้ดอกเบี้ยหาเงินมาใช้หนี้ แต่ในทางตรงกันข้ามมีเงินในกระเป๋า สิบ บาท ยี่สิบ บาท ร้อย บาท พัน บาท แต่ทุกอย่างมันคือเงินบริสุทธิ์ มันคือเงินของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคือกำไร มันคือความภาคภูมิใจ และมันไม่ต้องใช้หนี้ใคร เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อนะครับ ทฤษฎีที่ว่าต้องสร้างหนี้ ต้องมีหนี้ ต้องผ่อนนั่นผ่อนนี่ ต้องเออต้องโอ้เครดิตเครดิตอะไรอย่าอย่าไปสนใจครับ มันเป็นตัวหลอกของทฤษฎีตะวันตกทั้งสิ้น เครดิตบูลงบูโรนะฮะ มันมันไม่สำคัญหรอกครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่ค่อยๆเติบโต ค่อยๆสั่งสม ค่อยๆเก็บเงินเก็บทอง ค่อยๆหาทาง สร้างเงินสร้างงานสร้างความสำเร็จขึ้นไปทีละขั้นละขั้นของชีวิต แล้วพี่น้องจะเติบโตพร้อมกับความสุขที่แท้จริงครับ